คนที่พูดผ่าทางตันประเทศไทย หาทางออกให้กลับประเทศไทยที่เนชั่นวันนี้ ผมอยากเสนอเพื่อนพ้องน้องพี่ที่อยู่เนชั่น เพื่อนพ้องน้องพี่หลายท่านรู้จักกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง3บกแต่ก่อนสนิทกันนะบอก3บกไปหน่อยว่า ประเทศไทยจะผ่าทางตันได้ เอาค่าทักษิณออกไปก็พอนะไอ้นี่มันเป็นสิ่งอุดตันของประเทศไทยอยู่ไงพี่น้องเห็นท่อน้ำไหมถ้ามันมีสิ่งอุดตันน้ำมันก็ไม่ไหล ประเทศไทยเหมือนกันป่าทางตันประเทศไทยคือเอาก้อนโสโครกแบบทักษิณออกไปเท่านั้นแหละทุกอย่างราบรื่นทันที วันนี้ไปอธิบายเรื่องคลิปเสียงพี่น้องครับ สุดท้ายนี่ยกประโยชน์ให้ตัวเองให้ไล่ทหารกันอีก ไปอธิบายเรื่องคลิปเสียงที่ฮุนเซนอัดคลิปเสียงของแพทองธารแล้วไปอธิบายตอนหนึ่งบอกว่าไอ้ที่ถอนกำลังทหารเพราะทักษิณโทรไปเคลียร์กับฮุนเซนทักษิณอธิบายบอกว่าเขาโทรไปหาฮุนเซนบอกว่าจะให้ทหารไทยถอยทหารแล้วให้ทหารฮุนเซนถอยไปโทรไปเคลียร์วันอาทิตย์วันจันทร์ฮุนเซนสั่งให้ทหารกัมพูชาถอยออกไปแต่เผอิญทหารไทยไปปิดด่านก่อนทหารฮุนเซนเลยกลับมาสุดท้ายโทษทหารไทยอีกนิสัยไม่ต่างจากลูกพ่อกับลูกนิสัยเหมือนกันเลยคือไว้ใจไม่ได้ลูกไปบอกว่าแม่ทัพภาคที่2ไม่ใช่ฝ่ายเราพ่อพูดวันนี้บอกว่าไอ้ที่มันตึงเครียดเพราะทหารไทยไม่ยอมถอยเอ้าจะถอยไปทำไมมันอยู่ในดินแดนไทยนะใช่ไม่ใช่จะถอยไปจุดไหนอีกแล้วไปบอกสถานการณ์มันจะลดความตึงเครียดอยู่แล้วกัมพูชาถอยแล้วผมโทรไปหาฮุนเซนหลายรอบว่าจะจัดการแล้วแต่ทหารไทยไม่ยอมถอยเองคุณเอาอำนาจจากไหนไปสั่งทหารกัมพูชาได้คุณเอาอำนาจจากไหนไปสั่งว่าคุณสั่งแล้วกัมพูชาถึงถอยทหารไปได้แล้ววันนี้มาบอกขอร้องว่าประเทศไทยต้องรักสามัคคีกันมากประเทศไทยประชาชนสามัคคีกันดีครับแต่เราไม่สามัคคีกับคนโกงชาติขายแผ่นดินเท่านั้นเองแล้วมันก็ชัดว่าใครทำแบบนั้น